ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคู่รักคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตคู่มาด้วยกันเนิ่นนาน ตั้งแต่หนุ่มสาวพวกเขาสร้างบ้านหลังเล็กๆกลางสวนผักผลไม้ที่ช่วยกันดูแล ทั้งคู่เป็นเหมือนส่วนเติมเต็มของกันแอละกัน ความรักของพวกเขาเรียบง่ายซึ่งมั่นคงและลึกซึ้งเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกในผืนดินเดียวกัน ทุกเช้าภรรยาของเขาจะตื่นมาทำอาหารเช้า เมนูโปรดของสามีพร้อมกับชงกาแฟหอมกรุ่นรอเขาอยู่ที่โต๊ะอาหาร เสียงหัวเราะและบทสนทนาเล็กๆน้อยๆในระหว่างมื้ออาหารคือความสุขที่ทั้งคู่คุ้นเคย กระทั่งวันหนึ่งโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อภรรยาเริ่มมีอาการป่วยจนในที่สุดภรรยาของเขาก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ทิ้งไว้เพียงความเงียบเหงาและความทรงจำที่แสนงดงาม ความเศร้าเข้ามาปกคลุมเขาไม่ชินกับการตื่นมาแล้วไม่เจอรอยยิ้มของภรรยา ไม่คุ้นเคยกับโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่า ไร้เสียงพูดคุย แต่สิ่งที่เขาไม่เคยละทิ้งคือความซื่อสัตย์ต่อความรักทุกเช้าเขาจะเดินเข้าไปในครัวทำอาหารเมนูที่ภรรยาเคยชอบแล้วใส่ปิ่นโตเดินทางไปยังหลุมศพเล็กๆที่นั่นคือที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์ของภรรยา มีหลายเรื่องที่เขาอยากเล่าให้ภรรยาฟังแต่ก็ทำไม่ได้แล้ว เมื่อยังมีกันจงเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่มีร่วมกัน ดูแลเอาใจใส่พูดคุยและสร้างความสุขความเข้าใจที่ดีต่อกัน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยาวนานตลอดไป จงอย่ารอให้สูญเสียไปก่อนแล้วจึงเห็นความสำคัญ ขอให้ทุกคนเจอแต่รักดีๆ
บ๊ายบาย